โอเคคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการมาให้อาหารไก่ นี่ก็คือนี่เป็นห้ามโบด หยวกกล้วยข้าวโพด มันสำปะหลังข้าวเปลือก เอากับคลุกผสมกันนะพี่น้องแล้วก็เสียไม่ไก่ และก็แล้วก็เสียให้ไว้จังซี่ แล้วมันก็สิออกมากิน อันนี้ก็สิมีไก่บ้านก่อน ให้ซ้ำนี่ก่อน ตั้งไว้ ก็สิมาไก่ ขอให้กินทุกที่ แต่ว่านายสิสงสัยว่าเป็นอย่างมันหน่อยบ่ได้หน่อยเด้ อันนี้คอกสมมุติมันมักแนวนี้ มา นี่ โอเค ก็สิจบคลิปซ้ำนี่